สาวบาร์แชร์ความรู้สึกยายจ๋าเอ้ยเดี๋ยวนี้บอกเลยเด้อฝรั่งนะมันรู้มากนะฮะเออยากเหมือนกันที่จะ เอ่อได้เงินของมันเด้อต่อรองซ้ำเดี๋ยวนี้ห้าร้อยก็มีมาสั่น <laughs> อ่ะมาเล่ากันนะคะพี่น้องขาชีวิตอยากเดินสายฝอถ้าอ่ามีใจมุ่งมั่น เนาะหุ่นเฟี้ยวเคียวมีนะดัดจริตลิตเราก็ต้องมีแหละเพื่อลุยแบบนั้นเนาะเออมาเลยนะอ่าแต่วัยห้าสิบก็มีมานะใหญ่ แต่ว่าเขาหุ่นดีเออแต่ถามว่าคนอ้วนคนท้วนคนผิวก็มีหมดนั่นแหละมีทุกรุ่นแหละแต่ทีว่าเขามาแบบว่าอืมถ้าเป็นสาวๆฟิวๆหรือว่าเคียวๆก็จะไปเร็วก็แล้วแต่บุญวาสนาเหมือนกันนะเหมือนหนูเนี่ยก็หุ่นดีเนาะหนูเพิ่งจะสามสิบห้าหนูมาอยู่ตรงเนี้ยเอาตรงๆนี้ก็จะเข้าปีที่สองแล้วนะอืมเอ่อจะเต็มปีที่สองแล้วนะนะยังไม่ได้ผัวเป็นตัวตนแด้เจอทุกอย่างเหมือนกันมีครั้งหนึ่งเจออ่าผู้บ่าวฮอลแลนด์นะดูดกัญชานะฮะเข้าไปเป็นกลุ่มปะโทบอกเลยนะพอเมาแล้วก็ไปกับเขาอยู่เด้อืมมันเป็นเรื่องที่เสี่ยงเราจะต้องดึงสติตัวเองมากๆคนมาทำงานบาร์บางทีไปไม่ถึงฝันพอไปกับแขกอ่า entertain อ่ะอ่านะสุดท้ายเราติดเองพอเขากลับไปแล้วกลายเป็น ภาระที่เราจะต้องมาบำบัดตัวเองบางคนว่าติดแล้วสนุกสนานถอยไม่ได้ก็เสียอนาคตไปเลยนะยายนะคะอันนี้มาเล่าสู่กันฟังพินิจพิจารณานะคะอยู่ที่สติของเราการที่มาเริ่มต้นตรงนี้อ่าคนบุญวาสนาดีเขาเข้ามาปั๊บเดือนสองเดือนสามเดือนเข้าไปแนบ เออนั่นคือเนื้อคู่ของเขาคำว่าผัวคือเนื้อคู่ เออนะไม่ใช่คู่นอน ไม่ใช่เขามาจ่ายเราแล้วไปนอนด้วยนะคะ มันเป็นหลายคนมีคนเลี้ยงดูส่งเสีย ให้เป็นรายเดือนบางคนให้ห้าพันบางคนให้หมื่นอ่าเนาะก็มีแต่คนที่ขอแต่งงานไม่มี ก็แล้วแต่เหมือนกับมันคงจะเป็นเพราะอ่าภาวะหรือต้องรอเวลาจริงๆที่เป็นคู่แท้บางคนก็รองใจนานนะเนาะแล้วหนึ่งสิ่งถ้าฝรั่งเนี่ยเขาชอบเลยเนี่ย เพื่อนน้องเพิ่งมานะคะเอ่อแกเพิ่งมาไม่ถึงสามเดือนพอมาถึงปั๊บเขาก็คุยกันตรงๆแล้วฝรั่งก็เป็นฝรั่งซิง ที่ไปเที่ยวเมืองไทยที่ยังไม่เจอสาวไหนนะเอาแท้ๆนะฝรั่งเนี่ยเอ่อคนที่ไปเที่ยวบ่อยๆอ่ะเขารู้มากเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเอ่อถ้าไม่จริงใจหรือว่าเจอตัวจริงจริงๆอ่ะก็ยากอยู่ถามว่ามีไหมเขาก็มีถ้าไปเจอคู่แท้ที่เขาไปรักจริงๆหรือว่าสเปคทุกอย่างไม่ว่าการรับนอนหรือว่าการจอยชีวิตนะเขาก็ไปเนาะแต่สำหรับน้องเนี่ยเขามาปั๊บ สามเดือนพอดีมาเจอคนเนี้ยบ้านเดียวกันด้วยนะ เขาก็บอกเลยว่า จ่ายค่าบาร์ให้ออกกลับบ้านเลยแล้วเขาก็ส่งเงินให้หมื่นหนึ่งแล้วเตรียมตัวเขาจะมาแต่งงานปีหน้าประมาณต้นปีอันนี้คือบุญวาสนาเขาจริงๆวัดไม่ได้เลยว่าเราก้าวมาอยู่บาร์มาอยู่ดงฝรั่งเราจะได้ผัวเร็วหรือผัวช้า นะเออทุกคนอยากไปปั๊บได้ปั๊บแล้วออกจากตรงนั้นปั๊บแหละยายจ๋า ไม่มีใครอยากอยู่ตรงนั้นนานหรอกนะเออแต่ มันวัดที่บุญวาสนาจริงๆดวงเนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วแต่ถ้ายังไม่ใช่เนื้อคู่ก็เก็บเงินไปบางคนก็จะบอกว่าฉันมีผู้ชายขอนะแต่ เอ่อเหมือนกับว่าเรียกร้องแล้วไม่คุ้มเพราะฉันทำงานอยู่นี่ออกแขก นะเดือนนึงก็ได้เยอะอยู่บางทีฟุกนะอ่าบางคนเขาเอาไปเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความคิดที่เขา สวยเลือกได้มีคนให้เลือกนะฮะเออบางคนไม่มีเลยก็นั่งจดจ่อ เนาะข้อดีของการทำงานบาร์ก็คืออยู่ตรงนั้นก็ได้อยู่ได้กินคนไหนเขามีแขกมาเขาก็ซื้อกันให้กินอย่างพี่อายุมากถ้าไม่เน้นเพราะว่าเออหวังฟุกเนาะดวงเอ่อแกก็มาล้างถ้วยล้างจานช่วยเหลือกันไปนะฮะเผื่อมีฝรั่งแก่ๆที่ต้องการคนดูแลอาเอาออกไปดูแลกันก็จะมีแบบนี้อืมแล้วแต่ดวงจริงๆอันนี้ฝากถึงทุกๆคนเลยมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่การสู้ถ้าเรามองว่าเรายังไม่ได้ผัวเป็นตัวตนแต่เรามาตรงนี้อืมนะเพื่อเงิน เนาะ ได้เงิน เพื่อ support ครอบครัว ทุกคนดลบันดาลบนบานศาลกล่าวทั้งนั้นแหละอยากได้ผัวเร็วๆอยากออกในจุดนั้นอยากได้ผัวรวยๆอยากได้คน support อยากได้คนดูแลครอบครัวไปใช้หนี้ใช้สินอันนั้นคือจุดประเด็นที่ก้าวออกมาคิดว่าชีวิตเราเนาะอยู่ไปก็ไร้ค่านะคะเออผัวไทยที่ผ่านมาอืมก็หาดีไม่ได้นะคะและภาระก็คือแม่และพ่อครอบครัวและก็ลูกของตัวเองถึงได้ก้าวมาตรงนี้ตัวหนูก็เช่นกันณขณะนี้หนูก็ยังพูดเสมอว่าอยากเจอคนจริงใจอืมมาแต่งแล้วเราเอาออกไปถึงจะไปอยู่เมืองนอกหนูก็จะไปทำงานเอาตรงๆนะฮะเออแต่การทำงานอยู่ตรงนี้เดือนหนึ่งก็ไม่ขาดนะหมื่นห้าสองหมื่นแล้วแต่นะคะ เนาะแล้วแต่เราเจอแขกบางทีก็อยู่ประมาณนี้แหละสองหมื่นสองหมื่นกว่า แต่ยังไม่มีคนส่งให้เลยยายกาบรุนบันดาลเนาะเล่าสู่กันฟังฝากใจไปเล่าว่านั่งอยู่ตรงนี้บ่มีผู้ใดอยากอยู่นานหรอก แต่มันยังบ่ถึงเวลาที่จะได้ผัวเป็นตัวตนก็สู้ไปสู้บ่ถอยก็เหมือนกับการทำงานมีเงินส่งบ้าน เออแล้วก็คำพูดทางแม่ก็พูดเสมอว่าเมื่อไรมึงจะได้ผัวเหมือนเขาสักทีแล้วมึงไปอยู่โดนแล้วเนี่ยนะเมื่อไรมึงจะกลับมาได้ผัวมาสร้างบ้านสร้างช่องเนี่ยอีลูกข้างบ้านเนี่ยเขาเพิ่งไปสามสี่เดือนเขาก็กลับมาสร้างบ้านแล้วเขาไปอยู่ประเทศนอกแล้วเมื่อไรมึงจะได้คำนี้เจ็บจี๊ดในหัวใจ <laughs> บอกแม่ไปว่าแม่ ข้อยยังหาผัวตัวจริงบ่เจอเฮีย หาเงินให้เจ้าใช้ได้ก็ถือว่าโอเคก่อนอย่าเอาชีวิตคนอื่นมาเปรียบเทียบค่อยเด้อนะบ่ใช่ว่าค่อยบ่อยากได้ยังบ่มีคนเอาค่อยว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ยนะอีหลี อีหลีแล้วหนึ่งสิ่งสำคัญเจอฝรั่งแรงหนูเคยเจอฮอลแลนด์เป็นติดยาเนาะเออก็โอ้โห หลายวันก็งอมเหมือนกันนะอืม พยายามที่หลีกเลี่ยงแต่บางทีเมาแล้วก็อดไม่ได้ก็จะไปกับเขานะคะ แล้วเขามาหารอบหลังนี้เราพูดเลยว่าฉันสนุกกับเธอได้จอยกับเธอได้ฉันไม่ไม่ดูดกับเธอได้ไหมเขาก็โอเคนะคะเขาก็จ่ายให้เนาะเออเขาจ่ายให้แล้วมันเป็นการท้าทายพวกนี้เวลามันเล่นเกมกันมันจะบอกว่าอ้าวเธอเอาตรงนี้เลยฉันให้เธอพันหนึ่งถ้าเธอเล่นได้นะเออฉันให้เธอสองพันอะไรเนี่ยมันเป็นตรงนี้แหละมันเป็นจุดประเด็นที่ว่าเออได้เงินไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ติดหรอกเพราะฉัน ได้เงินตรงนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือวางเอาเธอวางเลยวางเลยเหมือนการท้าทายกันเหมือนกับ เจอฝรั่งท้าโบกอะโบกละห้าร้อยอะไรเงี้ยเอาหัวทิ่มมาครั้งหนึ่งนะ นะเกือบตุยเหมือนกันบางครั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะลุยหรือเล่นกับแขกเนี่ยถ้าเอาให้พอดีให้ระวังเพราะมันถึงแก่ชีวิตเลยนะ เออครั้งที่ดื่มเหล้าท้ากันค่อยกันน็อกน็อกเลยอ่ะเออกลางอากาศเลยนะคะเออก็ยังดีฝรั่งไม่ทิ้งเรา <laughs> เขาก็ยังเอาไว้แล้วทีนี้แล้วทีนี้เขาก็ยังจ่ายเงินให้เออจำนวนนั้นที่เขาพูดนั่นแหละ คิดดูถ้าเกิดเขาไปทำไม่ดีไม่ร้ายอ่ะไปเจอฝรั่งไม่ดีไปลุมโซยเฮ็ดจังไดอันนี้มาเล่าสู่กันฟังพินิจพิจารณานะมันเสี่ยงกับทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าหญิงทำงานตรงเนี้ย แล้วฝรั่งเพิ่งมาเออเราไม่รู้นิสัยใจคอเลยเพียงแค่เขาจ่ายเงินเราได้เราก็ออกไปกับเขา เล่าสู่กันฟังตั้งสติมีสติแล้วก็ฝากบอกแม่ๆทุกคนว่ากว่าจะได้ผัวฝรั่งเป็นตัวตนนะไม่ง่ายไม่มีใครอยากอยู่นานเออแต่มันไม่ได้ก็อย่าเอาลูกไปเปรียบเทียบคนอื่นว่าซั่น <laughs> เจ็บเด้นะคะเออลูกเจ้ารักษาสติแล้วยังมีชีวิตอยู่ได้ เออณจนถึงทุกวันเนี้ยนะอยู่ตรงนี้จะเข้า เวลาขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าครองตนได้ไม่ติดยาเตลิดนะ ไม่นกโดนลุมโทรมนะมีสารพัดว่าซั่นเพิ่นว่านะโอ้ยนี่แหละเด้อบ่ได้เว้าให้กลัวยายจ๋าบอกเข้าไปให้มีสติถ้าใจเรานะอืมจะเดินในสายนี้มันก็ต้องกล้าตั้งแก่งแล้วก็เก่งนะแล้วก็มีสติปกป้องตัวเองก็แค่นั้นนะถึงเวลาก็ได้บางคนนี่ป๊าดเข้ามายังไม่ทันเข้าบาร์วันแรกผู้บ่าวเดินตรงไปคว้าเอาเขาเซยเขายังว่าโอ้เนาะครูของเขาเมื่อไรครูตูจะมาจากเทียยายจ๋าเอ้ยว่าซั่นอืม อ่ะก็เป็นกำลังใจเนาะก็ขอบคุณหลายๆที่เขียนคอมเมนต์ยาวๆนะคะส่งมาเล่าสู่กันฟังนะก็ขอให้สุขสมหวังเร็วๆขอให้เจอคู่แท้คู่จริงเร็วๆเนาะออกมาจากตรงนั้นนะคะแล้วก็อยากให้พ่อให้แม่ทางเมืองไทยทางบ้านทางช่องทุกคนเป็นกำลังใจให้ลูกสาวที่ก้าวไปหาอนาคตตัวเองและหาเงิน support ครอบครัว ดูแลเจ้าดูแลลูกนำเด้ออย่าเอาลูกไปเปรียบเทียบคนอื่นมันเจ็บปวด บุญวาสนาบ่ทอกันเรื่องแบบนี้นะ